Defeat Predator ในข้อนี้เราจะต้องไปจัดการกับเจ้า Predator ให้ได้ เจ้า Predator นี้นะคะ มันก็จะอยู่ที่เมือง Stealthy Stronghold ถ้าหากว่าเราฆ่ามันได้นะคะ เราก็จะได้ของรางวัลเป็น Skin Predator แต่ต้องบอกไว้นะคะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เติม Battle Pass เนี่ย ก็จะไม่สามารถได้รับของรางวัลชิ้นนี้นะ อันนี้เป็นภารกิจแบบทีม ถ้าสมมุติว่าเราตายก่อนแล้วก็ทีมเราสามารถฆ่าได้นะคะ เราก็จะได้ปลดล็อกของรางวัลไปด้วย ความยากของการทำ quest นี้นะคะ ก็คือว่า Predator อ่ะ มันจะตัวแบบใสๆในตอนแรกมันจะมองยากนิดนึง แล้วก็ผู้เล่นที่เขามาทำ quest เหมือนกันเนี่ย ก็จะค่อนข้างเยอะในช่วงสัปดาห์แรกๆที่ quest เข้านะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆไม่รีบมากก็อาจจะรอให้ quest มันผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งก่อนก็ได้เนาะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาฟาดฟันกับแบบคนในครึ่ง map อะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่ลงมาก็ให้มองหาอาวุธเป็นอย่างแรก เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีอาวุธเนี่ย สู้กับ Predator ก็ไม่ได้ สู้กับคนก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Predator เวลาที่เรายิงมันแล้วอะค่ะ มันชอบที่จะโจมตีทีนึงประมาณที่สองทีแบบนี้ แล้วก็กระโดดถอยหนีออกไปนะคะ ก็จะต้องคอยเดินตามล่ามันค่ะ เราจะต้องใช้เวลาในการทำเนี่ยพอสมควร ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โชคดีในการที่แบบลงตาแรก แล้วก็สามารถฆ่าได้เลยของทรายนี่กว่าจะเสร็จออกมาเป็นคลิปนี้นะคะ น่าจะสักประมาณแบบ สี่ห้า ตาขึ้นไปเลย แต่ถึงแม้ว่าทรายจะตายก่อนนะคะ แต่ว่าก็ยังมีน้องที่เหลืออยู่ในตี้แล้วเขาก็สามารถฆ่าได้ เห็นทางด้านซ้ายไหมคะ มันบอกว่า Defeat Predator ผ่านแล้วก็ได้ของรางวัลเป็นสกินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนที่เขาสู้เนี่ยเขาทำยังไง หัวใจหลักในการทำก็คือการเตรียมตัวเองให้พร้อม เพราะว่าเราจะต้องใช้ทั้งเลือดแล้วก็เกราะตอนที่บวกนะคะ บางทีเนี่ยไม่ได้บวกกับ Predator ตายนะคะ แต่ว่าเป็นการบวกกับคน คนที่มาลงในแมปเขาก็ต้องการฆ่ามาเหมือนกันเนาะ ก็จะต้องแย่งชิงกันนิดนึง เมื่อกี้ตัวสีชมพูที่เดินผ่านไปก็คือตัวซ้ายนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องเขาระหว่างที่กินเนี่ยเขาก็เจอ Predator เวลาที่ Predator มันเข้ามาใกล้เนี่ยมันจะมีเสียงดนตรีบอกนะคะ หรือว่าตอนที่ Predator มันกำลังอยู่ในโหมดที่แบบล่องหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้แล้วดนตรีมันจะเริ่มเปลี่ยนจากเสียงปกติไปเป็นเสียงที่ดูเหมือนแบบว่าเป็นเร้าใจนิดนึง ดังนั้นพอเจอเจ้า Predator แล้วนะคะ ก็พยายามฆ่ามันให้ได้ไวที่สุดเพื่อที่จะได้จบ quest แล้วก็ได้อุปกรณ์พิเศษของมันมา อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ สามารถทำให้เราใช้ความสามารถล่องหนได้ด้วย เวลาที่เราใช้นะคะ มันก็จะทำให้เรามีสถานะล่องหนเหมือน Predator แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนอาวุธเนี่ย มันก็จะเป็นการยกเลิกสถานะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงน้ำนะคะ สถานะนี้ก็จะหายไป จะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆกับศัตรูนะคะ เขาก็มองไม่ค่อยเห็น ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สังเกตดีๆ ยังไงทรายก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำ quest นี้นะคะ ขอให้ทำผ่านภายในตาสองตาเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างนะคะ กดตรงคำว่า Support a Creator พอกดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ กด Accept พอกดมาแล้วนะคะ ตรง Support a Creator มันก็จะขึ้นว่ากำลัง Support Creator ที่ชื่อ Beauty and the Bed หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง Skin Pickaxe Glider หรือว่า skin ปืนพวกแพ็คก็ได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสะดวก donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถทำได้ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลย